มาแล้วครับ HR-V ตัว Top ปี 2020 ครับ เพิ่งเข้าใหม่สดๆ ร้อนๆ ครับผม Honda HR-V 1.8 RS ตัว Top ซันรูฟปี 2020 นะครับ สีขาวเลยครับ ให้ดูท้ายของเขาเลยครับ เพิ่งรับเข้ามาสดๆ ร้อนๆ เลยครับ เดิมๆ จากลูกค้าเลยครับ คันนี้ครับ สวยมากครับ ไหนๆ ก็อยู่ด้านหลังแล้วไปดูก้นของเขากัน นี่เลยนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ซีลเดิมนะครับผมทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ดูครับ แล้วก็แล้วดูแนวซีลตรงกันชนนะครับ นี่ เราให้ดูกันเลยนี่ คัดเรียบร้อย เช็คเรียบร้อย อุปกรณ์ครบนะครับผม นี่รถก้นสวยของแท้ครับ ฝากระโปรงหน้าน็อตไม่ขยับนะครับ เป็นชิ้นส่วนเดิมครับผมเราเช็คประวัติเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ด้านหน้าคือเขาเดิมทุกชิ้นเลยนะครับผมดูนี่คือเดิมๆยังไม่ได้ล้างด้วยนะครับ ให้ดูกันสดๆร้อนๆเลยว่าคุณภาพที่เราคัดเป็นยังไงนะครับ ผมดูครับซีลเดิมนะครับ คานเดิมนะครับ แล้วดูตรงประตูนะครับ ผมนี่น็อตแก้มไม่ขยับน็อตประตูก็ไม่ขยับนะครับ ผมนี่แล้วดู แนวเม็ดอาร์คนะครับ ผมดูครับรอยคีบจากโรงงานยังอยู่ดูด้านในซิ ย้อมหรือเปล่านี่ไม่ย้อมเลยนะครับ ผมนี่คือเดิมๆจากโรงงานครับ แนวประตูหลังด้านท้ายนะครับ ผมดูครับโอ้โหเงาวิบวับเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่เหมือนเดิม นะครับ นี่แนวซีลนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คอยู่เหมือนเดิมเลยครับ ดูด้านในมีรอยเชื่อมไหม ไม่มีนะครับผมเดิมทุกชิ้นเลยนะครับดูครับเราเช็คระบบเกียร์นะครับระบบไฟทั้งหมดตั้งแต่เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับผมและออปชันทั้งหมดนะครับทั้ง Paddle Shift นะครับแล้วเราลองกดออปชันที่มีของ HR-V ครับผมก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับรวมถึงระบบซันรูฟด้วยนะครับผมเราเช็คทั้งคันเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรถประวัติดีคุณภาพดีครับส่วนเอกสารครับครบทั้งหมดเลยทั้งสมุดรับประกันครับเช็คระยะตามรอบแล้วก็รถคันนี้ออกป้ายแดงที่ศูนย์ Honda เทิดพระเกียรติของเราเองนะครับผมต่อประกันตลอดนะครับผมแล้วก็กุญแจครบทั้ง 2 ดอกนะครับใครกำลังหา HR-V ตัว Top ซันรูฟปี 2020 อยู่คันนี้ตอบโจทย์มากๆครับผมเป็นสีขาวสวยสง่าด้วยภายในครับผมเป็นเบาะสีเลือดหมูตัดกับสีดำดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นรถประวัติดีเช็คประวัติออนไลน์แล้วก็ประวัติดีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้แน่นอนนะครับผมรถประวัติดีและรถสวยๆแบบนี้นานๆทีจะเข้ามานะครับสำหรับใครที่กำลังหา HR-V อยู่นะครับติดต่อมาที่โปรไฟล์ได้เลยนะครับราคาพิเศษมากๆเลย759 เท่านั้นโอ้โหแบบ ไม่มีที่ไหนคุ้มกว่านี้อีกแล้วนะครับผมติดต่อที่นพรถดีนครศรีได้เลยครับ